สวัสดีค่ะกรมอุตุนิยมวิทยาคาดหมายสภาพอากาศในระยะ เจ็ด วันข้างหน้านี้มีแนวโน้มว่าบริเวณพื้นที่กรุงเทพปริมณฑลและภาคตะวันออกจะมีโอกาสเกิดฝนตกหนักขึ้นได้ยาวไปจนกระทั่งถึงวันพฤหัสบดีหน้านะคะแนะนำว่าควรพกร่มติดตัวไว้ตลอดทั้งสัปดาห์ค่ะส่วนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้นั้นก็จะมีโอกาสเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากขึ้นได้นะคะจากฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นและก็ฝนที่ตกหนักโดยเฉพาะทางตอนล่างของภาคเนื่องจากว่าภาคใต้จะมีกระแสลมถึงสามตัวนะคะนั่นก็คือกระแสลมตะวันออกลมตะวันออกเฉียงใต้และลมตะวันตกเฉียงเหนือที่จะพัดเข้ามาปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และก็อันดามันค่ะเตือนว่าบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและในพื้นที่ลุ่มจะมีโอกาสเสี่ยงเกิดน้ำท่วมขึ้นได้นะคะส่วนในบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนั้นจะมีฝนที่ตกหนักจากกระแสลมใต้และก็ลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนขณะที่ประเทศไทยตอนบนนี้จะมีลักษณะอากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะก็ส่งผลทำให้เกิดฝนฟ้าคะนองและมีลมกระโชกแรงขึ้นได้ค่ะโดยอากาศรายภาคใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะคะเราเริ่มกันที่ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองมีลมกระโชกแรงนะคะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ครอบคลุมอยู่เป็นบริเวณกว้างนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสองถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะไปต่อกันที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ส่วนมากก็จะอยู่ทางด้านฝั่งตะวันตกและก็ทางตอนล่างของภาคนะคะอุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสภาคกลางระยะนี้ก็มีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสค่ะสำหรับบริเวณกรุงเทพและปริมณฑลก็จะมีอากาศร้อนมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่อุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะภาคตะวันออกอากาศร้อนทางตอนบนของภาคนะคะแล้วก็จะมีฝนฟ้าคะนองประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งบริเวณตอนบนและตอนล่างของภาคอุณหภูมิระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสค่ะสำหรับทะเลช่วงนี้จะมีคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตรและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะปิดท้ายภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะโดยมากก็จะมีฝนทางตอนล่างของภาคและมีฝนตกหนักทางด้านฝั่งอ่าวไทยค่ะอุณหภูมิเฉลี่ยภาคใต้อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสนะคะทางด้านฝั่งอ่าวไทยและก็อันดามันช่วงนี้จะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรค่ะกลับมาติดตามข่าวพยากรณ์อากาศได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ทั้งหมด